สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวลเล่คลิปนี้ก็มาพูดถึงบีหลังคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา อย่างบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์กันบ้างครับ วันนี้แน่นอนว่าฟอร์มของเธอก็ยังคงทำได้ดีครับ ทุบหนักทุบจุกจริงๆครับบีมตั้งแต่นัดแรกที่ทำ top score มาแล้ว มาวันนี้ก็ยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยม คลิปนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงทรงผมของบีมกันครับ หลายๆคนเห็นทรงผมของบีมในวันนี้ก็คงจะรู้สึกแปลกตาไปครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นทรงที่รวบตึงรวบตึงตั้งหม้อครับ เห็นแบบนี้แล้วนึกว่านางงามท่านหนึ่งจริงๆครับ บีมเธอเป็นคนที่มีความหน้าไทยหน้าคม หน้าสวยอยู่แล้ว ยิ่งทำทรงผมนี้สามารถใส่ชุดราตรีแล้วก็ขึ้นเวทีประกวดนางงามได้เลยจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหุ่นเป๊ะปังจริงๆ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ก็ยังคงเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ทีมนักตบลูกยางสาวไทยของเราทำให้ชาวไทยได้ชมได้เชียร์กันอย่างสนุกครับ สาวไทยของเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ น่าปลื้มใจชื่นใจจริงๆครับ กับฟอร์มของนักตบลูกยางสาวไทยของเราเก่งมากๆครับ